สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะทุกคนกับโซโล่ของพี่
แทยง
ถูกต้องกับ
ซิงเกิลที่ชื่อว่า
TAP นะคะ
Tap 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 Tap
ถูกต้อง
มาแล้วมาแล้ว
ฉันมีโอกาสได้ฟังแหละ
อ้าวจริงเหรอ
แล้วฉันดูคอนเสิร์ต
อ๋อใช่เขาดูคอนเสิร์ต
ฉันมีโอกาสได้ฟังแล้ว
พี่เต้ยแบบดู Beyond Live
ใช่
เอ้ยไม่ใช่มันเปลี่ยนเป็น Weverse แล้วใช่ไหม
ใช่ดูคอนเสิร์ตตอนนั้นที่ยง track ตอนนั้นนะคะ ก็มีเพลงนี้ขึ้นโชว์ขึ้นแบบว่าก็เขาฟังมาแล้วรู้แล้วว่าเป็นเพลงยังไง แต่ย่ายังไม่ดู MV
เขินอะไรอะ
เออเขินอะไร
เขาเขินอะไรครับ
คอนเสิร์ตสนุกมากเธอแบบ2 ชั่วโมงแบบน่ารักมากชุดเลื่อมปะกิ่งปะกังแล้วแบบว่าเฮ้ยแบบพ่อใหญ่น้ำตาซึมอะไรเงี้ย
เออใช่เอ็นดูเขามากเลย
แต่ว่านี่ดูวันอาทิตย์ใช่ค่ะ
วันสุดท้ายใช่ไหมวันที่สอง
ใช่
เห็นแบบความเวอร์วังของคอนเสิร์ตปัง
พูดเก่ง
ไม่ฉันชอบฉันเห็นในทวิตเตอร์ที่เขาเหมือนเดินที่ลำแสง
โอ้
ยมันเวอร์มากอะแบบชอบมากเลยอะว้าวอะ
ไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า
TAP เป็นไง
จะเป็นยังไงคะเพราะรูปปล่อยมาคือน่ารักมาก
รูปน่ารักมาก
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
แล้วฝาก membership ด้วยนะครับได้ดูคลิปก่อนใครกันที่พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive member จ้า
ได้
มีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
เย้ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยจ้า Tap
จะเป็นเพลงยังไงโอ้หล่อมาก
อุ้ย
โนเกียดังโกะ
น่ารัก
น่ารัก
โอ้เสื้อดีมาก
ญี่ปุ่นมาก
ญี่ปุ่นมาก
ตั้งแต่ภาพแล้วนะ
โหหล่อมาก
โอ้ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นด้วยญี่ปุ่น
โหสีสวยมาก
maid ครับ maid เหมือนเป็น maid ครับบินชอบผมทรงนี้
เออใช่ฉันชอบเหมือนกันผมทรงนี้
โ
หสีชมพูแบบสะใจมาก
โอ้ยน่ารัก
โอ้น่ารักมากเลย
โอ้ยเต้ยชอบเลยอ่ะไอ้กระชับปองเนี่ย
ยังหลง
เฮ้ยสดใสนะอันนี้
ใช้ออนเซ็น
เฮ้ย
หมด
หมด
โอ้ถ่ายที่ญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมวะ
ใช่
น่าจะถ่ายญี่ปุ่นหมดเลยด้วยมั้ง
ถ่ายญี่ปุ่นหมดเลยเนี่ย
อ่า
น่ารักอ่ะ
โอ้กางเกงสวยมาเต้ย
น่ารักอะ โอ้โห เออ
เออ
ดูเสื้อ
หนูสวย
มีไฟอยู่ในเสื้อ เฮ้ย
พี่ทยงพี่ทยงมากเลยอะนะ
เอ้ย
เอ
เออ
เอ้ยน่ารัก
อ
เฮ้
ฮารา
ดังงก
ย
จูกุมาก
เอ้ยจบไปแล
จบไปแล
จบแล้
้
้
ว
ว
ว
ไวมากเพลงสั้น
สั้นมา ก
เพลงสั้น
โอ้ย
มาก
มากเธอแล้วฉันแสบตามากฉันไม่ได้จะร้องไห้นะแต่ฉัน
แต่สนุกมากเลย
แต่
เหงื่อเข้าตา
ชุด เอาเงินเข้าตา
เหงื่อเข้าตา
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวพูดก่อนละกันขอพูดก่อนปล่อยให้
ให้ไม่ใหญ่เช็ดน้ำตาก่อน
ใช่ รอก่อน
ไม่ใหญ่
ต้องบอกว่าเพลงแบบแทยงแทยงเนาะ
จริง
เนาะ
เรารู้สึกว่าแบบมันมีลายเซ็นความเป็นพี่แทยงชัดมากแบบในเพลงนี้เลย
ชัดมากกับทำนองกับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บวกกับเสียงของแทยงเวลาเขาร้องอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่า
ใช่ใช่
มีเสน่ห์อะ
เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วมันเป็นสไตล์เพลงที่เหมาะกับเขาเรารู้สึกว่ามั่นเป็นเพลงที่สนุกสนาน
อืม ใช
อืม
ฟังแล้วเพลินอะ
มีดนตรีที่แบบเป็นแบบ wave แบบหมายถึงว่ามันแบบมันรู้สึก
คือ จังหวะสนุกสนาน
เนาะมันจะมีทำนองอะไรที่แบบ
แบบขึ้นลงขึ้นลงอะไรบางอย่าง
เป็น signature ของเขาอะ
มันรู้สึกว่ามันสนุกแบบมันไม่นิ่งอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่
เหมือนจะเร็วแต่ก็ไม่ได้เร็วมากอย่างเงี้ย
แล้ว ใช่ ใช่แล้วก็แบบเอ้ยท่อนฮุกก็แบบติดหูดีแบบ tap tap tapping on me อะไร
อืม Tap Tap on me เออ
เออ
สักอย่างประมาณนี้นะ
ดูเป็นเพลงที่ออกมาทำ challenge มากเพราะว่า challenge
ใช่
ในการแบบ
มาแบบน่ารักมากจะต้อ่งมีแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช น่ารักเราแอบเห็นที่เต้นกับไอ้เจ้าน้องแจมินอะไรเงี้ยแบบน่ารักแต่
น้องๆเนาะเออ
น่ารัก
เราไม่ได้จิ้มแบบฟังเพลงเราเห็นเขาแบบ
อ๋อยังไม่กล้าจิ้มเออใช่ใช่
เขาเห็นเขาเต้นเต้นกันอะไรเงี้ยคือแบบ
นี่ก็ลองมาฟังวันนี้
น่ารักแล้วก็แบบมีหลายศิลปินเลยที่แบบได้ทำ
อืม
challenge กับพี่แทยงเนาะแบบ
ใช่
น่ารักมากแล้วก็ MV ก็คือสดใส
ญี่ปุ่นแบบ100%แน่เลยอ่ะ
ญี่ปุ่นมากญี่ปุ่นมากๆแล้วก็ชอบฉากในออนเซ็น
ใช่น่ารัก
น่ารักที่แช่อยู่ในน้ำตี
อืม
แล้วก็ตีขา
ขา น่ารักมากแบบ
ชุดดีทุกชุดเลยอ่ะ
จริงแล้วความเป็นแทยงเขา
สนุกทุกชุด
แต่งตัวแบบจัดอะ
อ่าอ่า
ใช
นึกออกไหม่
อ่าใช่
เรารู้สึกว่าพอแบบทุกอย่างมันแบบประโคมลงไปอยู่ในเขาอะมันไม่แปลกอะ
อืมอืม
มันกลายเป็นว่าแบบ
มันสนุกเนาะ
เนาะเขาเอาอยู่ทุกชุด
สนุกสนานใช่คือเขาเอาอยู่ไม่ว่าที่เราเคยเห็นที่ผ่านมาทั้งหมดอะไม่ว่าจะแบบแต่งอะไร
เออ
รับบท
ทำสีผมอะไร
ทรงผมแบบไหน
ใช่แบบไหนก็เอาอยู่หมดเลย
เออแปลกมากที่แบบ ก็รอดรอดหมดอะคือแบบไม่ตายเลยสักลักลุก
รอดจริง อืม
อืม
เดียวอะไรเงี้ยก็คือชอบมาก
สีไหนก็เอาอยู่
ใช่
ใช่ได้ทุกแบบแล้วแบบอะยิ่งแบบไอช็อตที่เขาใส่สีชมพูอะ
โหชอบมากอันนั้นอะ
คือชมพูแบบชมพูเยอะแบบ
เยอะมาก
ทั้งหมดอะนึกออกปะตั้งแต่หัวลงไปอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยกลายเป็นว่ามันดีอะมันเหมาะกับเขาเนาะน่ารัก
เออ
ชอบชอบแล้วก็เออท่าเต้นก็แบบน่ารัก
น่ารัก
เป็นไงคะพี่
สนุกสนานเยอะ
จริง
เต้ย
ประทับใจคือชอบมากแล้วรู้สึกว่าสนุกมากเลยนะแบบว่าคือมันดูแล้วมันได้ถึงความสดใสในความแบบสีสัน
ใช่ สีสัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยจังหวะด้วยท่าเต้นหรือว่าด้วยบุคลิกของเขารู้สึกว่ามันเข้าไปหมดเลย
สดใสเลย นะ
อืม
มันดูแบบมันดูเหมาะสมกับความเป็นบุคลิกหรือว่า
สนุกสนาน
character ของตัวแทยงแล้วก็
อืม
อืม
ตัวเพลงด้วยคือแบบด้วยความที่แทยงเขาเป็น main rap ถูกไหมแล้วก็แบบว่าเพลงเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ได้
อืม
ใช
โชว์ทักษะความเป็นแรปเปอร์ของ
่
อืม
ใช่
เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีท่อนที่ได้ร้องเมโลดี้ที่เราได้ฟังเสียงเขาชัดๆว่าเวลาเขาร้องเมโลดี้แล้ว
อืม
ใช
มันจะเป็นยัง่ไงซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้จากประสบการณ์ที่ตอนที่ดูคอนเสิร์ตใช่ไหมเรารู้สึกว่าการที่เขา
อืม
ขึ้นเวทีคนเดียวแล้วแบบว่า
อืมเอาอยู่ทั้งหมดใช่ไหม
เออเออ
โฮทั้งโชว์ตลอด2ชั่วโมงอะเรารู้สึกว่าโอ้โหเขาทำได้ดีมากเลยแล้วก็
เจ๋งมาก มันยากนะ
มันมีทั้งเพลงเร็วเพลงช้าสับกันไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขา
อืม
ทำการแสดงออกมาได้ดีมากแล้วเรารู้สึกประทับใจกับการได้ดูโชว์ของเขารู้สึกว่าคุ้มค่ามากกับการที่เสียเงินดูอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
จริง ชอบมาก
คือเนาะประทับใจ
ประทับใจเออ
จริงเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่แบบในทวิตเตอร์ที่ทุกคนพูดถึงพี่ทยงกันคือเราก็รู้สึกว่าแบบเออประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าพี่ทยงเขาเต็มที่กับในส่วนนี้
อืม ทุกๆงานที่ได้รับเนาะ
ใช
มากๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เขา
่
ได้รับงานหรืออะไรใดๆก็ตามโอกาสต่างๆที่
เขาจะเต็มที่
อืม
เขาแบบได้รับอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาทำเต็มที่แล้วก็ทำมันอย่างแบบตั้งใจที่สุดอะ
อืม
ใช่
เนาะเออแบบว่าอีก ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งเนาะพี่นายงน่าจะต้องแบบเข้ากรมใดๆคือเรารู้สึกว่าผลงานที่พี่นายงแบบฝากเอาไว้ให้แบบแฟนๆดูก็คงจะแบบทำให้
อืม
อืม
ทุกคนย้อนกลับมาดูแล้วแบบหายคิดถึงอะไร
ฮะเออใช่เพราะว่าแบบ
ใช
อย่างเงี้ย
่เออ
เราคิดว่าแบบ แป๊บเดียวอ่ะสอง
ใช่ใช่
มัน
อืม
เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลาเราเห็นศิลปินที่เราชอบแบบต้องส่งใครเข้ากรมก็ตามคือเราก็
มันไม่นานหรอก อืม
ก็
เออมันมีแหละแบบนึงคือใจหายแต่อีกแบบนึงเรารู้สึกว่าเข้าไปก็ดีจะได้รีบออกมา
จะ
ใช่ที่บอ็
เร
ใช่
วๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือ
กมา
ใช
แบบ
ใช่
มันยังเป็นช่วงอายุที่เขาสามารถเข้าไปแล้วอีกแป๊บหนึ่งออกมาแล้วเขาก็สามารถยังทำอะไรได้ต่ออีก
ได้ต่อหลายๆ
มากมาย
มากมายอะไรแบบเนี้ย
อย่าง
แสดงผลงานต่อ
เออ ใช่ก็
ร่วมส่งกำลังใจกันเนาะ
นั่นแหละ ใช่เป็นกำลังใจ
จริง
stream ซื้อบัม
ให้ทั้งแบบ
จริง
เป็นพี่แทยงแล้วก็แฟนๆทุกคนที่แบบเป็นเมนพี่แทยงโดยตรงหรือว่าคีปทั้งหมดเลยก็ตามอะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นกำลังใจให้นะเราก็ตามสนับสนุนทุกคนอยู่แล้ว
ถูกต้อง ชอบผมสีน้ำเงินมากเลย
อุ้ยหล่อมาก
ฉันชอบผมเขาผมสั้น
หล่อหล่อมาก
เนาะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการเซตที่แบบโหเท่
เป็นการ
ไม่ค่อยได้เห็นเขา
เปิดหน้าผากแต่ว่าแบบอธิบายไม่ถูกอะว่าเป็นยังไง
คือปกติคือเวลาเขาเซ็ตผมอะคือผมเขาจะยาวกว่านี้แต่เนี้ยเขารู้สึกเขาตัดสั้นมาก
ชอบคล้ายๆกับช่วง Favorite อะที่ผมเขาจะสั้นๆป่ะ
จริง
ชอบมากเลยอะเห็นหน้าเขาชัดมากเลย
เซตแบบนี้แบบ
แล้วพอแบบเป็นสีน้ำเงินเราหน้าพี่แทยงอะคือขาวๆใช่ไหมบวกกับชุดสีดำ
มัน
แล้วมันขับมากจริงจริง
จริง
สนุกสนานมากเป็นการแบบแต่งตัว makeup ต่างๆแบบสนุกเนาะ
ใช่แถบเนี้ยเขาเต้นอย่างเงี้ยทั้งคอนเลย
เออ
มีทำท่าน่ารัก
น่ารักมากเลย
จริงเอ็นดูแล้วก็นั่นแหละเนาะตามสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้
ต่อไปนะคะ
มีบ้างอะไรถ้าได้มาแกะก็เดี๋ยวตามมาทุกคนกว่าจะมาก็ไม่รู้เมื่อไหร่
ไม่รู้
ก็ฝากทุกคนด้วย
ฝากด้วยนะคะ
ฝากรอด้วย
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่แทยงแล้วก็ ACT ทุก
คนด้วย
ใช่เลยจ้าตามเป็นกำลังใจให้กันไปยาวๆเลย
ถูกต้องครับผมไว้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แท็บแท็บ